สวัสดีครับผมโหนกรุงเก่าคลิปนี้ขอนำเสนอคํพยากรณ์ดวงชะตาของชาวรัคนาราศีสิงห์ระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคมไปจนตลอดทั้งปีสําหรับปี2567นี้พี่ดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวงได้แก่ดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีจากราศีเมษพบสุภะเข้าสู่ราศีพฤษภพ,พบกรรมะ ในวันที่30เมษายนการที่ดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตพบกมัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นองค์เกณฑ์ตลอดปีนี้หลังวันที่30เมษายนเป็นต้นไปจนตลอดทั้งปีด้านการงานทั้งในประเทศและต่างประเทศจะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากอีกทั้งดาวที่โคจรในจักรราศีตลอดทั้งปีนี้ ็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตาถึงบางช่วงและบางจังหวะอาจจะมีเรื่องร้ายๆผ่านเข้ามาอยู่บ้างแต่ก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดปี2567นนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรแก่เจ้าชะตาเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีสิงค์คือดาวพุธสำหรับช่วงกลางปีระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมระยะวันที่7พฤษภาคมถึงวันที่27มิถุนายนช่วงนี้ด้านการเงินจะดีอย่างมากๆครับจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้า และรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจด,ด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่าไม่ขาดระยะวันที่27มิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตพบวินาศระยะนี้ถึงดาวพุธดาวแห่งการเงินจะโคจรสถิตพบที่ไม่ดีแต่อยู่ร่วมเรือนกับดาวที่ดีคือร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักร และอยู่ร่วมเรือนกู่ดาวสุขที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคระยะเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนี้ถ้าได้หาเงินในต่างถิ่นแดนไกลหรือในที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีโชคลาภด้านการเงินช่วงนี้มักจะมีอยู่เสมอเสมอสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีสิงช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมระยะนี้ด้านการหาเงินดีอย่างมากๆจะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโชคลาภและโอกาสที่จะจับเงินก้อนใหญ่มักมีอยู่อย่างเสมอเสมอ รายได้ส่วนใหญ่มักเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากและจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะโดยญาติพ่อแม่พี่น้องจะร่วมมือช่วยเหลือด้านการหาเงินเป็นอย่างดี สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวศุกร์สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวสุขเจ้าเรือนแห่งการงานโคจรสถิตพบสุภะพบกรรมะพบลาภะและพบวินาศช่วงนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากด้านการงานจะมั่นคงถาวรและมีงานเข้ามาให้ทําอยู่อย่าไม่ขาดและเป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูงทั้งนี้เพราะดาวสุกขดาวแห่งการงานมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาพิมุก และมีตำแหน่งดาวเป็นดาวกเกษตรโคจรสถิตพบสุภะพบกรรมมะและพบลาภะซึ่งเป็นพบที่ให้คุณด้านการงานแก่เจ้าชะตาระยะวันที่เก้ากรกฎาคมถึงวันที่สองสิงหาคมดาวสุโคจรสถิตพบวินาศอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ตำแหน่งดาวมหาจักรและคู่กับดาวพุธเจ้าเรือนแห่งการเงินและเจ้าเรือนลาภะส่งผลดีด้านการงานเป็นอย่างมาก พระเจานี้จะลงทุนธุรกิจด้านการงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างสูงผลเสียหายด้านการงานระยะนี้พอมีอยู่บ้างเช่นทำงานไม่เสร็จทันเวลาการที่ทำเสร็จแล้วต้องกลับมาแก้ไขใหม่และความเสียหายด้านการงานที่เกิดจากคู่ร่วมงานแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดี ส่งผลเสียหายให้ไม่มากนักระยะวันที่2สิงหาคมประจุตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมด้านการงานจะดีอย่างมากๆจะมีงานเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดธุรกิจด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะสร้างผลประโยชน์รายได้เป็นอย่างมากสรุปด้านการงานช่วงกลางปีประยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมดาวสุโคจรสถิตพบกระดุมพระพบสหัสชะพบพันธุและพบอุตตะระยะนี้ด้านการงานจะดีอย่างมากๆจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดธุรกิจด,ด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะอำนวยผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีด้านการงานที่เกี่ยวกับการคบหาสมาคมติดต่อเจรจากับคนหมู่มากและด้านการงานที่เกิดจากการเดินทางระยะใกล,ใกล้และจะมีการลงทุนด้านธุรกิจการงานกับมิตรสหายพี่น้องสร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูงอีกทั้งจะมีธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์และการร่วมลงทุนกับญาติพ่อแม่พี่น้อง ด้านการงานจะอยู่ในสภาวะที่ดีอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสรุปด้านการงานของชาวร,า,ราศีสิงห์ช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักคือดาวราหู ระยะกลางปีช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมระยะนี้ด้านคู่ครองความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นอุปสรรคที่ผ่านมาทั้งด้านการงานและด้านการเงินคลายตัวลงทำให้ด้านคู่ครองความรักดีขึ้นมากกว่าเดิมจากเดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างมากระยะวันที่27เมษายนถึงวันที่9รกรกฎาคม ชาวลักนาราศีสิงห์ท่านใดที่ยังไม่มีคู่ครองช่วงนี้ดาวสุขดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยทรัพย์สินเงินทองและด้านอาชีพการงานสำหรับชาวลักนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ชีวิตรักจะดีอย่างมากๆจะได้ร่วมมือกันทำมาหากินและปรองดองกันเป็นอย่างดี ระยะนี้โชคด้านความรักมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมอทำให้ชีวิตรักและครอบครัวอยู่ด้วยกันด้วยความผาสุกหลังวันที่9การกฎาคมไปจนถึงวันที่2สิงหาคมระยะนี้ด้านคู่ครองความรักถ้าได้ห่างกันหรือไปทำงานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดสักพักจะดีเป็นอย่างมาก ระยะนี้ควรแยกกันทำงานอย่าทำงานร่วมกันจะส่งผลดีด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมากช่วงนี้โชคลาภด้านความรักและโชคลาภด้านธุรกิจการงานก็มักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมอหลังวันที่สองสิงหาคมด้านความรักจะดีขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากชีวิตรักและครอบครัวจะดำเนินไปอย่างราบรื่นจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมระยะนี้เจ้าชะตาจะมุ่งมั่นเรื่องการหาเงินหาทองเป็นอย่างมากถึงจะร่วมมือกันหาเงินหาทองมาได้เป็นอย่างมากก็จริง แต่อย่าปล่อยให้ด้านการเงินอยู่เหนือกว่าด้านความรักช่วงนี้อย่าเห็นแก่การหาเงินให้มากนักอาจจะทำให้ด้านความรักจืดจางลงได้ระยะหลังวันที่21กันยายนไปจนถึงวันที่ห้าธันวาคมช่วงนี้ด้านความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพิสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารจะสนับสนุนด้านการใช้ชีวิตคู่เป็นอย่างดี และให้การช่วยเหลือปัญหาต่างๆด้านคู่ครองความรักอยู่เสมอๆการใช้ชีวิตคู่ดำเนินไปอย่างราบรื่นหลังวันที่ห้าธันวาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมช่วงนี้ด้านคู่ครองความรักอาจจะมีปัญหายุ่งยากอยู่บ้างแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีการใช้ชีวิตคู่ดำเนินไปอย่างราบรื่นจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านคู่ครองความรักช่วงปลายปีของชาวรัคนาราศีสิงห์ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงค์คือดาวพุธสำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ระยะนี้มักจะเกิดโชคลาภใหญ่อยู่บ่อยครั้งจะมีโชคลาภที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์โชคลาภด้านทรัพย์สินเงินทองและโชคลาภที่มาจากต่างประเทศโชคลาภด้านธุรกิจการงานมักจะโชคดีมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่เสมอๆระยะนี้จะมีโชคลาภเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดเพราะดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตพบสุภะ พบกรามะและพบลาภะซึ่งเป็นพบที่ดีให้คุณแก่เจ้าชะตาจึงส่งผลให้เกิดโชคลาภใหญ่ดังกล่าวช่วงวันที่27มิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมดาวพุธด,ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตพบวินาศช่วงเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมช่วงนี้จะมีโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ หรือโชคลาภที่เกิดจากการลงทุนด้านธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นแดนไกลหรือในต่างประเทศหรือโชคจากการไปทำงานต่างประเทศระยะนี้ถึงโชคลาภจะมีเข้ามาอยู่อย่างเสมอๆแต่ก็ควรระมัดระวังความเสียหายด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาบโดยมิสหายอาจนำความเสียหายและเดือดร้อนมาให้ถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ควรระวังไว้บ้างก็ดีครับ สรุปด้านโชคลาภช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีโชคดีอยู่เสมอๆจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองรายได้พิเศษด้านต่างๆจะมีโชคประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งโชคลาบด้านการเงินมักจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่บ่อยครั้งอีกทั้งจะมีโชคด้านการลงทุนด้านการเงินสร้างผลประโยชน์รายได้เป็นอย่างสูงระยะนี้เพื่อนฝูงมิตรสหายญาติพี่น้องจะร่วมมือในด้านธุรกิจต่างๆส่งผลให้เกิดโชคลาบอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งจะมีโชคลาบด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและโชคลาภที่เกี่ยวกับด้านการทำมาค้าขายทุกชนิดบุตรบริวารจะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมมาให้พัฒนาด้านธุรกิจต่างๆและประสบผลสำเร็จทำให้เกิดโชคลาภอยู่เสมอๆอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆที่กลับกลายมาเป็นมิตร จะอำนวยผลประโยชน์ทําให้เกิดโชคลาภใหญ่ยังไม่คาดคิดสภาวะด้านโชคลาภยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิง์ช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงคือทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สำหรับการหาทิศสิริมงคลให้ใช้ที่อยู่อาศัยในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลตามความประสงค์ดังกล่าวไว้เบื้องต้นสำหรับทิศต,ต่างๆที่กล่าวไวน้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นเดินทางไปท่องเที่ยวไปเที่ยวทางทิศสิริมงคล ไปประกรอบธุรก,กิจด้านต่างๆไปทิศทางที่ดีหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคลเดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคลจอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคลติดต่อธุรกกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวราราศีสิงคครับสำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวรการาศีสิงค์คือเลขหนึ่งเลขประจำตัวตนเลขสี่เลขแห่งการเงินเลขหกเลขแห่งการงานเลขสี่เลขแห่งโชคลาภเลขสามเลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กิจจบปักทูปบูชาพระที่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตรเอทีและกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้างสำหรับการจุดทูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลขหเลขแห่งการงานปักทูป21ดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึงเลขสี่เลขแห่งการเงินและโชคลาภปักทูป17ดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลขสามเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักทูปแปดดอกบูชาพระพุทธรูปปางสายญยาตจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหนกรุงเก่าขออารัธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งอวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท,ท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นพยันตรายและสิ่งเร็วร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ